ขบวน
นี่ขบวนที่สองของขบวนแห่นะครับ
หล่อๆเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ
รุ่นนี้ของเด็กๆรำนะครับ
ยิ่งใหญ่อลังการดูสิครับเสียงเพลงผ่านไปตรงนู้นแล้วนางรำยังขบวนไม่สุดนะฮะ
อุ้ย สวยงามมากนะฮะ
ยังยาวมากนะ
สวยงามมาก
แล้วก็มีผู้ช่วยผู้กำผู้ช่วยกำกับและประดิษฐ์ท่าฟ้อนนะคะนาย
อันนี้คือพรสวรรค์ของเด็กๆเลยนะครับ ท้ายขบวน
นิธิพลวิเศษศรีครูผู้ช่วยโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนะคะบรรยายบทภาคนำขบวนคุณครูเทียมจันทร์ศรีศรีข้าราชการบำนาญศิลปินช่างสอนแห่งสถาบัน
มากครับเดินมาขบวนนี้ เสียงเพลงไปตั้งไกลนะจะรำแบบ แบบ เหมือนกันหมดเลยนะฮะรุ่นอันนี้คือรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วนะฮะ รุ่นจิ๋วของขบวนท่ารำ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ร่วมขบวนทั้งหมดสองร้อยสามสิบคนนะครับ
สวยงามมากเลยนะครับ
ประกอบไปด้วยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ขบวนรำชุดนี้
กำลังพลมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า โรงเรียนบ้านนาสาวนาง และหมู่บ้านศีลห้าครับ และคณะศรัทธาลูกพระธาตุหลานพระธรรมครับ
แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยนะคะชมรมแก่นศิลป์ราชพฤกษ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ครับ รุ่นเด็กนะครับรุ่นนี้
ชมรมนักศึกษาหอพักในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครองค์การนักศึกษาภาคปกติสภานักศึกษาภาคปกติและชุมนุมพุทธศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ
ครับก็ซึ่งถือว่าเป็นการ
เพลงไปตั้งไกลเลยนะฮะก็ได้เดิน
รวมตัวกันอย่างยิ่งใหญ่นะสำหรับขบวนตรวจของเรานะฮะสวยงามพร้อมเพรียงครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
คุณชมพูไหมครับ <laughs> นะครับผมชมพูนะครับผมเป็น มิสแกรนด์เชียงใหม่นะครับแล้วก็อดีตมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดเนาะแล้วก็ได้เป็นรอง รองมิสแกรนด์ปีสองปีที่อิงฟ้าหรือว่าปีถัดมา ปีที่อิงฟ้านะครับผม
ค่ะแล้วก็ตามไปด้วยน้องๆว่าที่มิสแกรนด์นะคะซึ่งน่าจะเตรียมความพร้อมตั้งแต่ยังเล็กแล้วนะ
ใช่ไหมครับ
ดิฉันดูจากท่าเดินแล้วก็น่าจะใช่อนาคตนะคะว่าที่ทั้งนั้นเลยนะคะว่าที่มิสแกรนด์
ว่าที่มิสแกรนด์ใช่ไหมครับ
แต่ละขบวนก็มีปีนหัวนะครับ
สกลนครนี่มีสาวงามเยอะนะครับเมื่อคืนก็มีการประกวดนะธิดาปราสาทผึ้ง
หัวขบวนแล้วก็หัวปิดท้ายขบวนนะครับ
ใช่แล้วค่ะสวยมากนะคะสวยทุกท่านเลยที่เข้าร่วมการประกวดค่ะตอนนี้ขบวนนำนะคะก็
ครับผม
ครับอันนี้ก็กลุ่มอำเภอสว่างแดนดินนะครับ แดนดินก็ จังหวัดสกลนครนะครับอยู่ นะครับทางทิศ ตะวันตกของจังหวัดนะครับ ขบวนที่หกนะครับ
หัวใจทวินด้วยความผูกพัน ให้เราแสนสุขสันต์ ช่วยกันสร้างบ้านแต่ง ปู่ย่าตายายเอาสื่อสารไว้ให้งามรุ่งเรือง นางดอกไม้ จากการภูเมืองสว่าง
ขบวนที่หกเป็นของอำเภอสว่างแดนดินมีทั้งหมดสิบขบวน สว่างแดนดิน วันนี้เราจำลองมา ไม่ว่าจะเป็นนายหอยขมิ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวจี่ยักษ์ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวเม่า รอชมกัน ที่เราจำลองมา ด้านหน้านี้จะเป็นชุดฟ้อนลำ ที่ใส่ชุดที่สวยงาม เป็นของไทยลาว สว่างแดนดิน ไม่ว่าจะเป็นถิ่นนายฮ้อย ไม่ว่าจะเป็นปราสาทของ อยากให้พี่น้องได้ไปเยี่ยมชม สว่างแดนดิน ห่างจากตัวเมืองจังหวัดสกลนคร ก็ประมาณ หกสิบกว่ากิโล อยู่ระหว่างสกลนครกับอุดร วันนี้พวกเราจำลองมาให้ชมกันครับ
สวนสว่างช่อดอกไม้ช่อมาลัยมาลีถวาย ดอกพึ่งบนสวรรค์ ปราสาทผึ้งสร้างสรรค์นะคะเป็น หัตถศิลป์ไทยประยุกต์ค่ะ จากดอกผึ้งอีสานของสกลนครสู่ศาสตร์และศิลป์ฝีมือทางภาคการภาษาในการสร้างสรรค์ดอกผึ้งเพื่อสร้างความวิจิตรงดงามอย่างงามไทยประดิษฐ์ด้วยเทคนิคการคลุกคลีการร้อยดอกการปั๊มตัวภาพและจัดในวรรณคดีประกอบร่างสร้างสรรค์ผ่านสีสัน
ขบวนนี้เป็นขบวนของอำเภอวานรนิวาสนะครับ
มาเด้อเชิญเด้อพี่น้อง มันทำเมืองทองของเขาลือสาภาษาสดาวัดว่าแดดบัวขอนมัสการทุกท่านอย่าลืมแวะเวียนทุกท่านอย่าลืมแวะเวียนกราบวัดตะเคียนใหญ่วัดศรี มากราบนมัสตี มากราบนมัสตีศักดิ์สิทธิ์หลายที่สมความปลอดภัยขอเชิญมาได้ไม่ไกลไม่ไกลขอเชิญมาได้ไม่ไกลไม่ไกล อย่าลืมแวะซื้อผ้าไหม อย่าลืมแวะซื้อผ้าไหมมัดมีถูกใจที่โหดทางซ้ายเป็นกลุ่มโอท็อปสะพานเป็นกลุ่มโอท็อปสะพานเป็นนัมเบอร์วันสวยงาม บ่ลายอย่าลืมชื่อเสียงโด่งดัง ฟังจำและก็จำเอาไว้ ฟังจำและก็จำเอาไว้อย่าลืมกันไปของที่สวยงามที่เราลูกหลานเมื่อตอนพี่น้อง พี่น้อง ของแม่เป็นเสียงหายอย่ากายเชิญไปหนองบัวอย่ากายเชิญไปหนองบัวลูกสาวจะควงลิ้นหนองบัวไงงานเป็นเรื่องคนไหลเยอะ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 เชิญทางสู่สุข พอถึงเดือนเมษายน พอถึงเดือนเมษายนชาวบ้านทุกคนจะเตรียมเตรียมของห่วงใยตามที่ตามคองห่วงใยตามที่ตามคองขอเชิญพี่น้องทุกคนทุกท่านได้มาเที่ยวงานคุณพระเวสสันดรได้มาเที่ยวงานคุณพระเวสสันดร ออนซอนเป็นตาออนซอนออนซอนเป็นตาออนซอนอำเภอวันทองที่ใจหลวงหลายบุญมาหาชาติใจหายบุญมาหาชาติใจหายอนุรักษ์ไว้สืบสานไป ลูกหลานทุกคนช่วยกันจันลงลูกหลานทุกคนช่วยกันจันลง หัวโยกน้ำไหลเรือล้น หัวโยกน้ำไหลเรือล้นสร้างโดยกรมชลประทานการก่อพอหัวน้ำนี้สร้างไว้ พอให้มันซอยสู้ ฤดูทำนาทำไร ฤดูทำนาทำไรปล่อยน้ำลงไปสาวนาสุดจำฝนตกน้ำเก็บน้ำไปใส่ปล่อยน้ำไหลในยามหน้าแล้งพอดี งามผ้าไทย สดใสสวยงามยามเช้า สดใสสวยงามยามเช้าหมอกลงบางเป่าและรอบภูเขาที่เรือชมที่พัก
ชม
เอาไป
ได้อย่าง ได้ชมนะคะอย่างสวยสดงามนะคะโดยเฉพาะ จะเป็นรองของทางวัด ที่มีการ นะคะก็ร่ายรำที่สวยงามนะคะพร้อมบทเพลงที่เล่าเรื่องความ ให้ฟังด้วยนะคะแล้วก็ตามไปปกตินะคะก็จะเป็น ขบวน บายศรีสู่ขวัญ
บายสีที่พิเศษมากเลยนะครับ
นี้จิ้นนะครับตัวนี้
เป็นสี
แน่นอนจริงๆของ
ทักนะครับผม
อำเภอวานรนิวาสนะครับ
บายศรีพุทธิทักษ์ ก็ตามไปด้วย ต้นผึ้ง ปราสาทผึ้งโบราณ
ปราสาทผึ้งโบราณที่วิจิตรบรรจง
จะว่าเขาตามน้ำผู้รักได้เรากระเทียมเดียววันทองเป็นสลับเดียวอายตาสละ เดียว มาวงน้อยไปเขาว่าไปแล้วละเวงไหนเขาว่าโอ้นักกีฬาชอบเล่นลองเสียงแสงตะเกียงไฟส่องเวทีน้อยอาเด็กผู้ลงแรงเป็นพันวีจำได้ละเวงไหนเขาว่าพี่จำได้ละเวงไหนเขาว่านักกีฬาชอบเป็นสองอู
ขบวนนี้ใหญ่มากนะครับเป็นลำเพลิน แข่งมาลอกมาแรก
เลิกกันแม่บอกผู้ฉันละตั้งตาอยากจะแม่บอกผู้ฉันละตั้งตาอยากจะอะไรผู้ราคาจะให้อาพันดอกฟังเสียงของผู้ตีดังตุ้มเตอเอ้าตุ้มเตอเตอเตอตุ้มเตอเอ้าตุ้มเตอเตอเตอตุ้มเตอนกน้ำมันผู้เงินผู้นั่งละก่อนอ่อนแก้มตอนตีแต่ละเจ้าผู้ตีผู้มั่นแก้วตอนตีแต่ละเจ้าผู้ตีสลิงกินผู้เจ้าผู้ลีผู้ลงปัดผู้งายังผู้ลงตองลงตองก็ใบตองตะกุยาวงมัดตองก็ใบตองตะกุยาวมาวิสัยอาสุกไก่กลางหางสุดองเอ้ยองกะยาสุโตผู้นั่งหลายองเอ้ยองกะยาสุโตผู้นั่งหลายบาพิสัยไว้น้อง ทำกันนี้ผู้นำน้องทำกันนี้ผู้นำน้องนำน้องผู้นำน้อง
ขบวนนี้กำลังเพลินนะยิ่งฝนตก
ลุกฟอนยอดยอดออนแอลเด้อพี่น้องเด้
ยิ่งคึกคืนนะคะฝนได้ตกน้องๆก็ไม่หยุดไม่หยุดนะลำนะขบวนนี้หยุดไม่ได้นะครับ
อ
สถานที่โบราณ อยู่ชุมชน
เรียนเชิญ ภูดินแดงร้อนไปเอานางรำ
เป็นการแสดง ขบวน ปิดท้ายด้วยความสนุกสนาน แล้วก็รื่นเริง ของ
ขบวนนี้สนุกสนานจริงๆนะมาเรา
มาแล้วมาแล้วฝนหยุดครับพี่น้องครับพี่น้อง
ค่ะ
ฟ้าเลยให้พรเลยเทลงมาเลย
ตบมือสวดๆให้กำลังแรงใจนะ
ครับสวดๆเป็นกำลังใจให้นางรำหน่อยครับจากโรงเรียนภูดินแดงวิทยา สุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับ
น่ารักมาก
Spirit of สกลนครนะครับ
แล้วก็ตามด้วย ขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นนะคะ
เชิญเทียน
การแสดงชุดนี้ก็ทำให้เราสดชื่น
สดชื่นนะครับ
สดชื่นจริงๆนะครับผมสัก
เราลืมไปเลยว่าฝนกำลังตกครับตอนนี้
ใช่ค่ะ